สบายดีพี่น้องป้องปายนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งชาวไทยและชาวลาวนะคะ พี่น้องต่างประเทศที่ไปทำงานเมืองนอกนะคะ อันนี้ก็คือสวนของเฮานะคะ ซึ่งได้ปลูกหม่อนไว้นะคะ หน่วยใหญ่แล้วเด้อ หน่วยใหญ่แล้วเด้อ ใกล้สิสุกแล้วนะคะ ปีนี้ ดกมาก ดกมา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 ก มากถึงมากที่สุด ผู้ใดจองคิวสิมาเก็บนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าสุกแล้วมาเก็บได้นะคะ อันนี้ก็บ่ได้ปลูกขายนะคะ ปลูกให้เพื่อนๆได้มาเก็บไปรับประทานนะคะ โอ้ย อร่อยมาก อันนี้คือ <laughs> กินบ่ได้นะคะ เจ้าของสวนกินบ่ได้ เพราะว่าป่วยนะคะ เป็นโรคลิ่มเลือดอุดตันที่ปอด กินบ่ได้ มันแซ่บแท้ใด เป็นไง ดกไหม ดก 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 อันนี้ดก ดก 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 ต้นนี้ดกมากนะคะ ถ้าหากมีการใส่ปุ๋ยหรือว่ามีการโน้มกิ่งก็อาจจะดกกว่านี้นะคะ ต้นนี้ก็ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคะ 5-6 ปีแล้ว นี่พวกนี้ โอ้ย ดกมากๆนะคะ ปีที่แล้วก็เก็บไปขายกล่องละ 20 บาทนะคะ กล่องละ 20 บาท มัลเบอร์รี่ สายพันธุ์เชียงใหม่ ปลูกง่าย ลูกโต นะ อันนี้ยังบ่ใหญ่นะ อันนี้กำลังสิใหญ่นะ โอ้ย กล้องก็ซูมบ่ได้เนาะ เอ้า เอาเบิ่ง อันนี้มันยังดิบอยู่นะคะ ยังดิบอยู่นะคะ หน่วยสุกก็มี นี่ แต่ก็ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ คันลูกประมาณนี้เอาไปปั่นกำลังแซ่บนะคะ โอ้ย สวยจัง แดงจ้ายวายอยู่ค่ะ แนมเข้ามาแดงจ้ายวายอยู่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาชมเพียงแค่นี้นะคะ เพื่อที่จะล่อตาล่อใจ ล่อให้ผู้ชมอยากกินซื่อๆค่ะ มื้อนี้สบายดีค่ะ